ข่าวนะเรื่องของจีนนะพยายามที่จะมีการเจรจานะมีการส่ง proposal นะการหยุดยิงสงบศึกนะระหว่างยูเครนกับคนอื่นนะฮะจีนพยายามทำตัวเป็นพี่ใหญ่นะแล้วหยุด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 ยังไม่ต้องทะเลาะกันโน่นนี่นั่นนะฮะ แล้วก็มี blueprint มีทุกอย่างออกมานะไป เจรจาทุกฝ่ายนะอืม แต่ประทานโทษนะดูเหมือนจะไม่ค่อย work สักเท่าไหร่นะฮะ <coughs> ล่าสุดเนี่ย ยุโรปเองเนี่ย dismiss นะ dismiss Beijing misplaced plan for peace in Ukraine นะฮะ อี ยู ก็เหมือนจะไม่เอาด้วยนะแผนเผินอะไรกันตอนนี้สงบศึกไม่ได้แล้วนะ <coughs> ก็มันดำเนินมาถึงขนาดนี้แล้วมันจะหยุดหยุดแล้วเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นไม่ได้นะอืม เพราะฉะนั้นเนี่ย ดูแล้วยังไม่เป็นผลนะครับแล้วก็น้ำหนักของจีนเนี่ย ยังไม่มากพอนะก็แถวบ้านเรียกยัง บารมียังไม่ถึงนะ ยุโรปยังไม่ฟังนะแล้วก็หลายๆคนก็ยังไม่ฟังอืมประมาณนั้นนะฮะเพราะฉะนั้นเนี่ย จีนก็อาจจะต้องผิดหวังในจุดนี้ไปกะว่าจะ สวมบทฮีโร่นะแล้วก็ทำทุกอย่างให้มันหยุดได้นะครับแต่ผมก็มองว่ามันก็ยากอยู่แล้วแหละแล้วผมก็เชื่อว่าเขาก็ประเมินมาแล้วว่ามันยากนะครับแต่เขาก็อยากจะลองทำดูนะก็เป็น อย่างน้อยก็เป็นอะไรที่ดีนะฮะสำหรับการที่จีนพยายามจะมา เป็นตัวกลางเชื่อมให้ทุกอย่างมันสงบลงนะโอเค ออพออัปเดตฝั่งจีนเสร็จไปดูอเมริกาหน่อยนะมีการเคลื่อนไหวยังไงบ้างนะครับแอนโทนี Blinken ครับเตรียมที่จะเยือนสามประเทศครับเอเชียกลาง เอเชียกลางเนี่ยเรารู้เลยว่าเป็นพันธมิตรกับรัสเซียมา ปึกๆเลยนะฮะ ไบเดนเนี่ยส่ง Blinken ไปไปเจรจาไปเกลี้ยกล่อมนะอันนี้คือพูดเองนะ ก็คงจะประมาณนั้นแหละไปเกลี้ยกล่อมนะให้เอเชียกลางเนี่ย มาเอออย่าไปช่วยรัสเซียเยอะนะมาอยู่ฝั่งอเมริกาบ้างอะไรเงี้ยนะฮะก็ส่งตัวแทนไปเจรจาแล้วกันสามประเทศที่จะไปเยือนมีอะไรบ้างครับมีคาซัคสถานนะครับอุซเบกิสถานนะแล้วก็สุดท้ายอินเดีย สามประเทศนี้ <laughs> เป็นซี้นะซี้กับคุณปูตินเขานะงั้นก็จะไปเจาะฐานกำลังเขาเนี่ยไม่ง่ายนะก็จะไปเจรจาเพื่อจะเปลี่ยนขั้วอำนาจการสนับสนุนปูตินก็จะน้อยลงนะ ก็ผมก็มองว่ามันก็ไม่น่าจะมีผลอะไรหรอกนะฮะแล้วก็เหมือนผมว่าอเมริกาเองก็ ก็คงประเมินแล้วว่าก็ไม่น่าจะมีผลอะไรนะครับแต่ว่าก็ยังจะทำนะก็ยังจะต้องลองทำดูอะไรอย่างเงี้ยนะฮะงั้นภาพมันก็จะเป็น ทุกคนก็จะทำในสิ่งที่ทุกคนอยากจะทำอะแต่ว่า อีกฝ่ายจะเปลี่ยนหรือเปล่าเนี่ยดูแล้วมันยากนะฮะ ทุกคนก็พยายามจะเจรจาทุกคนจีนก็พยายามจะไปทางหนึ่งอเมริกาก็ไปทางหนึ่งรัสเซียไปทางหนึ่งนะฮะตอนนี้มันก็จะ ตอนนี้ไม่ฟังละตอนนี้หูปิดละแล้วก็จะทุกคนก็จะมุ่งไปในทิศที่ตัวเองจะจะไปเท่านั้นนะฮะตอนนี้ผมเห็นภาพแบบนั้นแล้วกัน จุดยืนแต่ละประเทศมันก็ค่อนข้างชัดนะเพราะถ้าจะเปลี่ยนก็คงเปลี่ยนนานแล้วล่ะ งั้น Blinken ไปครั้งนี้ก็ตามนั้นอะไม่น่ามีอะไรนะ